อย่างที่บอกไปต้องขอแสดงความยินดีกับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังคนนี้ด้วยจริงๆนะคะ นั่นคือนัตตี้นันทนัทนั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยเตรียมสละโสดแล้วเพราะว่าถูกแฟนหนุ่มนะคะคุกเข่าขอแต่งงานริมทะเลมาลดีฟค่ะ เตรียมสละโสดแล้วค่ะสำหรับยูทูบเบอร์สาวชื่อดังนัตตี้หนึ่งในสมาชิกของแก๊งสาวก้อยนัตตี้ดรีมล่าสุดค่ะ ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจทายาทโรงงานผลิตท่อ 3,000 ล้าน พี่แมนณัฐภูมิ คุกเข่าขอแต่งงานริมทะเลสุดโรแมนติกค่ะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยควงกันไปเที่ยวที่มาลดีฟ โดยทางด้านของนัตตี้เองก็ได้เผยโมเมนต์สุดโรแมนติกผ่าน IG ส่วนตัวบอกว่า หลังจากที่ถูกพี่แมนขอแต่งงาน พร้อมกับภาพถ่ายคู่กับแฟนหนุ่ม ก็มีการโชว์แหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย งานนี้ค่ะเพื่อนๆก็เลยต่างเข้าไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะอย่างก้อยอรัชพรดรีมอภิชยาวีวิโอเลตแล้วก็ยังมีพี่น้องในวงการบันเทิงอีกนะไม่ว่าจะเป็นไมดาวิกาค่ะพี่พลอยหอว่างน้องอิงวรันทรรวมไปถึงแฟนๆที่เข้าไปแสดงความยินดีด้วยเช่นกัน ทาง Gossip Star บันเทิงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวนัตตี้ด้วยนะคะ